สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิว Ducati Monster 796 Pro Arm นะฮะ นี่ผมให้ดูนะครับ รถคันนี้เป็น ของแต่งจากศูนย์นะฮะเป็นตัว DP นะครับ มีท่อ กรองอากาศแล้วก็กล่องนะฮะที่แฟดมาจาก โรงงานนะฮะ แล้วก็มีของแต่งพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคัน ชุดหน้าก็จะมีพวกชิวนี่นะฮะจากศูนย์แล้วก็ อันนี้เป็นก้านเบรก ก้านคลัสนะฮะ นุ่มมากแล้วก็เป็นกระจก Powerracing เนี่ย ยางยังใหม่อยู่นะปี 2020 ดูดิหลอกเต็มเลย ดูดิโอ้โหเหลือเยอะมาก สวยมากคันนี้ครับ ให้ดูท่อด้วยดูท่อ Terminoni นะครับอันนี้ของแท้เลยนะนี่เป็นของ ศูนย์เลยเป็นของแต่งมาจากศูนย์ ครอบเบาะหลังที่จริงมีนะแต่ว่าไม่ได้ใส่นะ นี่เป็นโปรอาร์ม โซ่สเตอร์ยังโหอีกยาวไกลนะ อีกเยอะเลย ให้แผนรอบๆเครื่องนะ ดู stopper ต่างๆ เห็นไหม stopper โอ้โหมันมีกระดิกไม่ขยับเลย ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแต่งนะของ MD สวยมาก ก็เป็นท่ออีกหนึ่งข้างนะครับ Terminoni Pro Arm สวยมากครับล้อไม่มีรอยรถไม่มีรอยเลยนะไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน 100% นะดูยางดิ โอ้โหดู ขับแต่ตรงกลางตรงข้างไม่ขับ ดูรอยต่างๆดูรอยต่างๆ แทบจะไม่มีอะ ถังเนี่ย อ่ะแล้วก็มี กันสะบัดนะ เขาเรียกว่า Scott หรือเปล่าผมน่าจะเรียกถูกนะ นี่ของแท้นะฮะเบิกมา 20,000 กว่าบาท แล้วก็มีที่จับโทรศัพท์ด้วย เดี๋ยวเปิดเรือนมาให้ดู ว่าไมล์เท่าไหร่ ปั๊บปั๊บปั๊บ เห็นไหมฮะ DP อ่ะนี่ของจริง เดี๋ยวฟังเสียงดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตปิดคลิปก่อนแล้วกันนะ กับเสียงรถท่อ Terminoni นะ รถคันนี้ก็ขายอยู่นะครับ 195,000 บาทนะ ขอฝากด้วยแล้วกันใครที่ติดตามติดต่อมาทาง Facebook ก็ได้นะฮะหรือว่า เขียนเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ให้ด้วยแล้วกันครับ กับคันนี้ครับ Ducati Monster 796 นะ ปี 2014 ลืมบอกเลยปี 2014ให้ดูดี โอเคงั้นปิดคลิปก่อนนะครับ โอเคสวัสดีครับ